ลักษณวงศ์ทรงบุญญา ฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ
ท่านชัชวาน
ทำไม
ท่านไม่บอกเราให้เร็วกว่านี้
จริงเหรอท่านชัชวานทำไมท่านไม่บอกเราทำไมท่านไม่บอกเราให้เร็วกว่านี้
ลูกพ่อ
ลูกพ่อ ลูกพ่อ
อ่าเราก็วิ่งกันไป
ระวังลื่นนะต้น
ราชบุตร องค์ใหม่ที่กำลังจะประสูติเร็วๆนี้
ไม่ใช่ก็ลื่น
ให้ลื่นด้วย
ระวังลื่นนะระวังลื่นระวังลื่น เออ แบบหล่อลื่นไง ครับผม
มีอะไรสำคัญกว่าเรื่องของลูกเราที่ไป
ขอเดชะพระยามีพ้นเกล้าข้าพเจ้ามีเรื่องกราบทูล
ไปไกล
ยังยัง เอากูบอกให้มึงพูด
ปัดมือนึกว่าวิ่งไป
กูบอกให้มึงพูดนะเสียงเสียงมันสวน
ลากกลับไป แต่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  ทำไมหน้าเฉย ไม่มีอารมณ์ร่วมเลยลูก ร้อนไหมครับ ร้อนป่ะ ร้อนนิดนึงเนาะร้อน
วันนี้มีพัดลมมา
อะไรนะ
วันนี้มีพัดลม
วันนี้มีพัดลมมาด้วยโอ้โหไม่แบ่งเลยนะเราอะ ทำไมไม่แบ่งเรามั่งไงพัดลมอะ
พัดลมก็สั่งมาจากทาง
ฮะ สั่งมาจากไหนนะ
สั่งมาจาก
สั่งมาจากไหนคะ
สั่งมาจากรถ
รถ ฮะ เอาตกลงพี่พี่เล็บจะรู้ไหมเนี่ย รู้ป่ะ อะไรอ่ะเหงื่อ
แยกกัน
เอาแอร์ไหมเอาแอร์ไหมเอาแอร์ไหม แอร์กี่รู้จักแอร์กี่ไหม แอร์กี่รู้จักป่ะ แอร์กี่อีแก่
เงี้ยเงี้ยเลยรับมุกเลย
มีเนี่ยเยอะห้องสอง
หยุดเดี๋ยวนี้นะพี่คะ ปล่อย ปล่อยน้องหยุดปล่อยปล่อย
เดี๋ยวนี้เจ้ากล้าหือกับพี่เหรอสุวรรณภา
อย่ามายัดเยียดนิสัยของเสด็จพี่ให้กับน้องแล้วเพคะ น้องไม่เหมือนเสด็จพี่
อับสร
สุวรรณภา
สุวรรณภา ขอโทษพี่
ใจลอยไปอับสร
ไม่เป็นไร
สุวรรณภา พี่ไม่แปลกใจเลย ที่เจ้าไม่เคยกลับมาเหยียบที่พระราชวังนี้อีก ที่แท้
มาตี
ขอโทษ ขอโทษ เพราะว่าคนที่เสวยสุขจนหน้ามืดตามัวมันคือเสด็จพี่ไม่ใช่น้อง
สุวรรณภาพี่พี่ขอโทษ
พี่สุวรรณภา เป็นยังไงบ้างคะ
ทำไมเสด็จแม่เรา
ใจเย็นๆถอยก่อนลูก
ขอแก้ส่วนตัว
โอ๊ย
เหมือนนางยักษ์เราจะให้
แก้เหรอนางนางยักษ์เราจัดให้
เอาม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 า
เดี๋ยวกระโดดเดือด
แกล้งเหรอนางยักษ์เราจัดให้พูดติดกันไปเลยลูกอ้าวอ้าวอ้าวพูดติดกันไปเลย
มาทีนะจ๊ะ
โอเค
มันไม่แตก
เออต้องเร็วดิต้องเร็ว
มองเข้าไว้เอฟ
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บ
แกล้ง
แกล้งเหรอนางยักษ์
ตัดตัดตัด
จัดให้
หันไปเปิ้งแล้วมองหน้าแม่ หันไป แกล้งเหรอนางยักษ์เราจัดให้แล้วค่อยวิ่งเข้าไป
เอลงไปก่อนสักครึ่ง
โอ๊ย
แกล้งเหรอนางยักษ์
เออยังให้เขาโขกก่อนลูก
โอ๊ย
แกล้งเหรอนางยักษ์จัดให้
โอ๊ยอย่าทำเราอย่าทำเรา
ลักษณะวงศ์หยุด หยุดเดี๋ยวนี้พ่อบอกให้หยุด
ต้น
ต้นภาพออกมาเลย
ต้นไปจับเด็กให้ออกไป
พ่อบอกให้หยุด
พ่อบอกให้หยุด
มากกว่าเมียแบบลูกเลย
หยุด มันจะเกินไปแล้วนะลักษณะวงศ์ตีปากตัวเอง แล้วไปขอโทษอับสรเดี๋ยวนี้ นางไม่ใช่ผู้หญิงอื่นใด นางคือเมียพ่อ และกำลังตั้งครรภ์ลูกแท้ๆให้พ่อเช่นกัน
ลูกแค่เป็นหัวเสด็จแม่
ลูกจะไปขอเขามา
เขาแล้วแม่รู้ไหมเนี่ย
จับแล้ว
เล่นเองไปเล่นไปเล่นที่โซนนะแม่
แล้วแม่ก็ไปแล้วพี่แก้มแล้วก็ไปซื้อปัตเตอร์ที่เซเว่นที่บุ
ใครไปซื้อพลาสเตอร์ให้
พี่แก้ม
พี่เกมเหรอ
พี่แก้ม
พี่แก้ม
แก้มพูดผิดนะ
อ่ะแล้วทำไมวันนี้ไม่ติดพลาสเตอร์มา
ถ่ายละคร
ทำไมไม่ติดไม่ติดพลาสเตอร์มา
ก็ยังก็ยังไม่เดิน
ก็ยังไม่เดินอ่ะมามามา
ต่อพี่ต้น
เดี๋ยวป้าตุ่มป้าตุ่มมีเจลมีเจลไม่ใช่มีเจลแบบทาเอาไหมมีเจลแบบ
นางรัศมี ก็อาจจะเป็นไปได้ อร่อยไหมลูก กินเยอะๆนะ
เยี่ยม
อุ้ยเราเขามาเช็ดหน้าค่ะเหรอ
สวัสดีครับ
ฟ้าเนตรภาสีดาหลงนะคะ
พระรามสุภราชครับ
แมนดี้อแมนด้าสุปาลีค่ะ
ค่ะสงกรานต์นี้ฟ้าก็ขอให้ทุกคนขับขี่อย่างปลอดภัยแล้วก็เล่นสงกรานต์กันอย่างระมัดระวังนะคะ
ครับผมดื่มห้ามขับนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆในวันสงกรานต์นะครับผมและก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะเที่ยวกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ สุดท้ายนี้เราขอฝากติดตามละครเรื่อง
ลักษณะวงศ์ครับ
ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาที่ช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า
ครับผม
แล้วถ้าใครนะคะที่อยากจะติดตามชมเบื้องหลังละครเรื่อง
ลักษณะวงศ์ครับผม
ก็สามารถสมัครเข้าไปที่ SAMSEARN Official ได้เลยค่ะ
ครับผมราคาแค่ สามสิบห้า บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับสุขสันต์วันสงกรานต์ครับ เราไม่ตอบ
ค่ะสงกรานต์นี้ฟ้าก็อยากให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยแล้วก็เล่นอย่างระมัดระวังนะคะ
ที่เขาจะไม่ออก
ค่ะสงกรานต์นี้ฟ้าก็อยากให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยแล้วก็เล่นกันอย่างระมัดระวังนะคะ สงกรานต์นี้ฟ้าก็อยากให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยแล้วก็เล่นกันอย่างระมัดระวัง หนูรั่วเลยมีบอกภาษาอีสานอ่ะ
ได้ไหม
สวัสดีค่ะฟ้าเนตรภา
เรื่องไอหรือเปล่าไอหรือเปล่า
ฝากสมัครสมาชิก SAMSEARN Official กันด้วยนะคะ ราคาเท่าไหร่คะพี่ฟ้า
สามสิบห้าบาทค่ะ
ละครเรื่อง
ลักษณะวงศ์ครับผม
ที่ช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า นะคะ เอ่อเวลา ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา
ติดตามละครเรื่อง
ลักษณะวงศ์ครับ
ค่ะ
วัน
สวัสดีค่ะฟ้าเนตรภาสีดา
สวัสดีครับ